ผมวริศบารู ประชาชาติเขตหนึ่งปัตตานีนะครับ ผมได้เคยหารือนะครับในเรื่องของอาคารก่อสร้างที่ใช้งบประมาณของรัฐนะครับแต่ว่าไม่อาจที่จะใช้การได้เพราะขาดโน่นขาดนี่หรือไม่ก็ปล่อยทิ้งร้างไว้ผมเข้าใจว่าปัญหาที่ยิ่งใหญ่สำหรับสังคมไทยวันนี้ก็คือปัญหาเกิดเนื่องมาจากยาเสพติดก็เกิดสภาพของมีผู้ป่วยจิตเวชจำนวนมากในจังหวัดปัตตานีนะครับได้มีการสร้างโรงพยาบาลธัญรักษ์นะครับแล้วอันหนึ่งแล้วก็สามารถรองรับได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าจึงได้มีการจัดตั้งมินิธัญรักษ์ขึ้นมาซึ่งได้เลือกเอาโรงพยาบาลอำเภอโคกโพผมได้หารือกับทางสสในพื้นที่ผมได้ไปดูโรงพยาบาลมินิธัญรักษ์ที่เปิดมันที่คับแคบมากอาคารนิดเดียวเองก็ได้หารือทางโรงพยาบาลเองก็เตรียมพื้นที่ไว้นะครับแล้วก็วันนี้มินิธัญรักษ์นั้นไม่เฉพาะแต่ในเขตอำเภอโคกโพกลายเป็นว่าสิบสองอำเภอในปัตตานีได้ไปใช้โรงพยาบาลมินิธัญรักษ์จากคนต้องการเพียงแค่ ห้าหก คนไม่ถึงสิบคนเนี่ยวันนี้ป่าก็ไปถึงสามสิบกว่าคนแล้วก็ขอให้ทางราชการนะครับได้จัดสรรงบประมาณส่วนนี้ไปเพื่อสร้างอาคารสำหรับมินิธัญรักษ์ที่อำเภอโคกโพต่อไปครับ
ต่อไปเชิญท่านวรวิทย์บารูเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมวริศบารู ประชาชาติเขตหนึ่งปัตตานีนะครับ ผมได้เคยหารือนะครับในเรื่องของอาคารก่อสร้างที่ใช้งบประมาณของรัฐนะครับแต่ว่าไม่อาจที่จะใช้การได้เพราะขาดโน่นขาดนี่หรือไม่ก็ปล่อยทิ้งร้างไว้ วันนี้นะครับผมขออีกอันหนึ่งนะครับในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชน ผมเข้าใจว่าปัญหาที่ยิ่งใหญ่สำหรับสังคมไทยวันนี้ก็คือปัญหาเกิดเนื่องมาจากยาเสพติดนะครับก็เกิดสภาพของมีผู้ป่วยจิตเวชจำนวนมาก ในจังหวัดปัตตานีนะครับได้มีการสร้างโรงพยาบาล ธัญรักษ์นะครับแล้วอันหนึ่งที่โรงหนึ่ง นะครับแล้วก็สามารถรองรับได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าผลจากปัญหาทางสังคม นี้ก็มีมากมาย จึงได้มีการ ดำริขึ้นมาเพื่อ จัดตั้งมินิธัญรักษ์ขึ้นมา ซึ่งได้เลือกเอาโรงพยาบาลอำเภอโคกโพ ผมได้หารือกับทางสสในพื้นที่ก็คือคุณกอรีมามุเนี่ยนะครับว่าเรื่องนี้เราจะต้องพูดคุยกันเพื่อที่จะให้ทางราชการมองเห็นเพราะว่าขณะนี้ผมได้ไปดูนะครับทางผอ.โรงพยาบาลแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่นะครับที่ โรงพยาบาลมินิธัญรักษ์ที่เปิดมันที่คับแคบมากใช้อาคารซึ่งมันมีอาคารนิดเดียวเองก็เลยทางโน้นนะครับก็ได้หารือว่าเผื่อว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วก็จำเป็นจริงๆนะครับในขณะนี้ ก็ ทางโรงพยาบาลเองก็เตรียมพื้นที่ไว้นะครับแล้วก็วันนี้มินิธัญรักษ์นะไม่เฉพาะแต่ในเขตอำเภอโคกโพกลายเป็นว่าสิบสองอำเภอในปัตตานีได้ไปใช้โรงพยาบาลมินิธัญรักษ์จากคน ต้องการเพียงแค่ห้าหกคนไม่ถึงสิบคนเนี่ยวันนี้ป่าก็ไปถึง สามสิบกว่าคนแล้วซึ่งสภาพเนี่ยก็ไม่มีนะครับจะได้ที่ไม่มีรูปเนี่ยที่ออกมาครับก็ขอให้ทางราชการนะครับได้จัดสรรงบประมาณส่วนนี้ไปเพื่อสร้างอาคารสำหรับมินิธัญรักษ์ที่อำเภอโคกโพต่อไปครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ